สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย พี่สาวป้าก็ให้มันผักกาดหัวเล็กๆมาเยอะเลยนะคะ เอามาต้มทานก็อร่อยมากๆเลยละค่ะ แต่วันนี้ป้าจะเอามันผักกาดหัวเล็กๆนั่นแหละค่ะ มาเชื่อมเพื่อเป็นท็อปปิ้งทานกับน้ำแข็งใสหรือว่าไอศครีม ขอบอกว่ามันอร่อยจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าครัวทำกันค่ะ นี่ค่ะมันผักกาดของป้านะคะ พี่สาวให้มาหัวเล็กๆนี่อร่อยมากๆเลยละค่ะ เอามาต้มนะคะจะหวานมากเลยละค่ะ วันนี้เราจะมาเชื่อมเพื่อทำท็อปปิ้งทานกับไอศครีมหรือว่าน้ำแข็งใสนะคะ เราก็จะเตรียมน้ำปูนใสไว้นะคะ แล้วก็มาปอกมันผักกาดของเราค่ะ เอาไปล้างให้สะอาดแล้วก็นำมาปอกนะคะ เลือกส่วนที่เสียๆเนี่ยทิ้งไปเนาะ เดี๋ยวป้าปอกที่เหลือจนเสร็จค่ะ เราจะปอกไปเรื่อยๆนะคะ ปอกไปแช่ไปแบบนี้นะคะ จนกระทั่งเสร็จค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำมาหั่นเป็นชิ้นนะคะ ประมาณสักเซนครึ่งหรือ1เซนก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราเลยนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ตามชอบได้เลยค่ะ แล้วก็เราหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะแช่น้ำปูนใสเนี่ยทิ้งไว้อีกประมาณ10นาทีค่ะ เพื่อว่าเวลาไปเชื่อมน้ำมันของเราจะได้ไม่เละ แล้วเขาจะมีความหนึบด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็นำไปเชื่อมกันค่ะ ป้าก็จะใส่น้ำตาลทรายไปเศษ3ส่วน4ถ้วยนะ ถ้วยเขียวของป้าเนี่ยคือครึ่งถ้วยนะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ อีกประมาณสักถ้วยครึ่งค่ะ อันนี้คือครึ่งถ้วยเนาะ สูตรไม่จำเป็นต้องตายตัวหรอกค่ะ ทีนี้เราก็นำไปตั้งไฟ ป้าจะใช้ไฟกลางค่อนอ่อนในการเชื่อมนะคะ ช่วงแรกเนี่ยป้าจะใช้ไฟกลาง พอเขาเดือดขึ้นมาเนี่ย ป้าก็จะหรี่เป็นค่อนอ่อนนะคะ มีฟองก็จะช้อนฟองทิ้งไปฟองจากน้ำตาลเนาะ เชื่อมไปเรื่อยๆนะคะ สังเกตดูถ้ามันของเราสุกแล้วเนี่ย แล้วน้ำเชื่อมยังเหลือเยอะแบบนี้นะคะ เราก็จะเปิดไฟแรงค่ะ เพื่อว่าให้น้ำเชื่อมเนี่ยเขางวดเร็วขึ้นนะคะ เหนียวเร็วขึ้น หรือจะเชื่อมไปแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าใครชอบที่จะทานแบบพอสุกแล้วก็มีน้ำเชื่อมและน้ำแข็งอย่างนี้ก็ได้เลย อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ แต่ป้าเนี่ยต้องการเป็นท็อปปิ้งไอศครีมแล้วก็ทานกับน้ำแข็งนะคะ ป้าก็จะเคี่ยวให้หนืดกว่านี้นิดนึงค่ะ ให้เขางวดแล้วก็หนืดเลยนะคะ น้ำเชื่อมก็จะซึมเข้ามันอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็จะบีบมะนาวลงไปประมาณสักครึ่งช้อนชาค่ะ เพื่อให้น้ำเชื่อมของเราเนี่ยไม่ตกผลึกนะคะ ไม่แข็ง เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็พักไว้ให้เย็นนะคะ แล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้เป็นเดือนเลยละค่ะ เวลาจะทานกับไอศครีมก็เอาออกมานะคะ นี่ค่ะ วันนี้นะคะ ป้าก็จะทานกับน้ำแข็งใสค่ะ เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันค่ะ นี่ค่ะ น้ำแข็งเกล็ดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่มันผักกาดเชื่อมลงไปค่ะ จะทานกับน้ำเชื่อมของมันก็ได้นะคะ แต่ป้าเนี่ยจะทานกับน้ำแดงค่ะ ป้าจะชอบมากๆเลยค่ะ อ้วนนะคะ แต่ก็ชอบค่ะ นี่ค่ะ จะทานกับน้ำแข็งใสหรือไอศครีมรสชาติต่างๆก็เข้ากันนะคะ เพื่อนๆลองทำรับทานกันดูค่ะ ขอบอกว่าเมนูนี้อร่อยค่ะ ทานเพลินจริงๆค่ะ ทานแบบนี้ก็อร่อยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ